สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ มีเงินเข้าค่ะ ท่านสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ มาดูนะคะว่ากลุ่มไหนได้กันบ้าง แล้วเช็คกันเลยนะคะ แล้วเงิน สามพัน บาทละได้กันตอนไหนนะคะ สิบ กรกฎาคมมีเงินเข้าต่างหาก สามพัน ก็เข้าอีกต่างหากนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ท่านสามารถกดไลค์ได้ที่ Facebook นะคะ Tv4Thai ค่ะ จะได้ข้อมูลข่าวสารดีๆ เช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Tv4Thai กับปุ้ยเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้มีข่าวสารสาระความรู้ดีๆมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเช่นเคยค่ะ ในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้อย่าลืมเลยนะคะ เช้าวันศุกร์นี้นะคะ จะมีเงินเข้าตรงนี้นะคะ ใครอยู่กลุ่มไหนบ้าง ใครได้รับเงินบ้างมาเช็คกันนะคะ ก็คือการมีกำหนดจ่ายนะคะ เงินเบี้ยอันเงินอันแรกนะคะ ก็คือเงินของผู้สูงอายุตรงนี้นะคะ ผู้สูงอายุนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลงทะเบียน หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ อย่าลืมลงทะเบียนเช็คสิทธิ์ของท่านเลยนะคะ เตรียมรับเงินเยียวยาสำหรับมาตรการกลุ่มเปราะบางตรงนี้ด้วยนะคะ โดยเขาก็จะมีโอนเงินเข้าในบัญชีต่างหากในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สามพัน บาทสำหรับผู้สูงอายุตรงนี้นะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดผู้สูงอายุที่มีสัญชาติไทยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เขาจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตรงนี้นะคะ สำหรับเบี้ยยังชีพเนี่ยเขาจะแบ่งเบาค่าใช้จ่ายด้วยแบ่งเบี้ยยังชีพอายุได้ตามลำดับขั้นของอายุผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งใครหลายๆคนยังไม่รู้ในตรงนี้ โดยปกตินะคะ จะ เขาจะได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อ เพื่อการยังชีพนะคะ ในวันที่ สิบห้า ของทุกเดือนตามกำหนดค่ะ ซึ่งจะได้รับอัตราก็คือถ้าเกิดใครอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเนี่ย จะได้รับเงิน หกร้อย บาทต่อเดือน ถ้าอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีเนี่ย ได้รับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนค่ะ อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี ได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ได้รับเงินตรงนี้ หนึ่งพัน บาทค่ะ โดยถ้าเกิดใครอยากขอรับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ การขอรับสิทธิ์นั้นท่านจะขอรับโดยที่ เอ่อ ท่านสามารถสอบถามได้ที่สำนักงานเขตกรุงเทพหรือสำนักงานเทศบาลและก็องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้นค่ะ โดยช่องทางเนี่ยการรับเงินของผู้สูงอายุเนี่ยสามารถรับได้ สี่ ช่องทางนะคะ ก็คือ หนึ่ง รับเป็นเงินสดด้วยตัวเอง หรือ สอง นะคะ ให้ผู้แทนที่ได้รับมอบอำนาจรับแทนค่ะ สาม โอนเข้าบัญชีผู้สูงอายุค่ะ สี่ โอนเข้าบัญชีธนาคารผู้แทนที่ได้รับมอบหมายจากผู้สูงอายุตรงนี้นะคะ ท่านสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกแบบไหนตรงนี้ค่ะ ด้วยเอ่อสำหรับเดือนกรกฎาคมเนี่ยยังมีเงินเพิ่มมาพิเศษเกี่ยวกับเงิน สามพัน บาทเยียวยานะคะ ประชาชนตรงนี้ก็คืออยู่กลุ่มเปราะบางที่ตกหล่นนะคะ จากเงินเยียวยา ห้าพัน บาทตรงเนี้ยประกอบด้วย สาม กลุ่มที่บอกนะคะ ก็คือจะมีกลุ่มผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดคนพิการจำนวน สิบสาม ล้านคนเนี่ยจะได้รับเงินช่วยเหลือสมทบเพิ่มตรงนี้ สามพัน บาทนะคะ โดยปกติเนี่ยเขาจะจ่ายให้ สาม งวด แต่คือเอ่อเนื่องจากมีการเลื่อนไป ฉะนั้นเขาก็จะจ่ายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม เข้าใจพร้อมกันนะคะ สาม กลุ่มนี้ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเด็ก เงินผู้สูงอายุ หรือผู้พิการ วันที่ ยี่สิบ เนี่ย ท่านสามารถรับเงินตรงนี้ได้สำหรับใครสงสัยเนี่ย สอบถามข้อมูลนะคะ หรือใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วยังไม่ได้เงิน สามพัน บาท เพราะว่าเงิน สามพัน คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเนี่ย เข้าไปแล้ววันที่ สี่ ถ้าใครอยู่กลุ่มเปราะบางเนี่ย ก็จะเข้าวันที่ ยี่สิบ ตรงนี้นะคะ เบี้ยตรงนี้ สามพัน บาท ในวันที่ สิบ แล้วก็วิธีการสมัครประกันสังคมของผู้สูงอายุตรงนี้นะคะ ท่านสามารถสอบถามได้ที่ประกันสังคมตรงนี้นะคะ โดยที่เลขาธิการประกันสังคมกระทรวงแรงงานระบุว่าสำหรับความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ประกันสังคมผู้สูงวัยเนี่ยจะสามารถเลือกได้ครบทั้งสามแบบค่ะ ได้แก่นะคะ ทางเลือกที่หนึ่งเขาจะจ่ายแค่เจ็ดสิบเนี่ย ทางเลือกที่สองจ่ายหนึ่งร้อยหรือทางเลือกที่สามจ่ายสามร้อยต่อเดือน ทั้งนี้การแก้ไขหลักเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยเป็นผลจากการปรับปรุงของพรบประกันสังคมตามมติครม.เมื่อปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งจากเดิมเนี่ยกำหนดให้ประกันสังคมต้องมีอายุไม่เกินหกสิบนะคะเปลี่ยนเป็น หกสิบห้า โดยผู้สมัครเข้าประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เนี่ยจะต้องไม่เป็นลูกจ้างในบริษัทเอกชนตามมาตรา สามสิบสาม และไม่เคยสมัครเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า ตรงนี้ค่ะ ย้ำนะคะ ถ้าผู้สูงอายุที่ใกล้ครบ หกสิบห้า ปี ควรรีบสมัครขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ใครมีพ่อแม่ปู่ปู่ย่าตายายนะคะ ที่อายุ หกสิบ ปี หกสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ ควรรีบสมัครขึ้นลงทะเบียนมาตรา สี่สิบ เพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเองค่ะ แล้วจ่ายเงินสดสมทบทันที โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด หากอายุเกิน หกสิบห้า ปีแล้วจะไม่สามารถสมัครได้นะคะ ตรงนี้เน้นย้ำนะคะ ต้องอายุ หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ ท่านสามารถสมัครได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ โดยการสมัครผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมหรือโทรสายด่วนนะคะ หนึ่งห้าศูนย์หก สำหรับท่านไหนที่สนใจตรงนี้นะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดท่านจ่าย เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนเนี่ย ก็คือสิทธิคุ้มครอง สาม กรณี กรณีประสบอันตรายเจ็บป่วยกรณีทุพพลภาพหรือตายตรงนี้ค่ะ ท่านก็จะได้สิทธิ์นะคะ หรือจ่าย หนึ่งร้อย บาทเนี่ยคุ้มครองอยู่ สี่ กรณี ประ- ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีตายหรือกรณีชราภาพค่ะ ส่วนกรณีทางเลือกที่สาม สามร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยก็คือสิทธิประโยชน์ ห้า กรณีนะคะ คือกรณีประสบ อุบัติเหตุตรงนี้นะคะ อันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีตาย กรณีชรา และกรณีกรณีสงเคราะห์บุตรตรงนี้ค่ะ ก็คือมาให้ข่าวสั้นๆสำหรับผู้สูงอายุตรงนี้นะคะ ว่าท่านสามารถยังลงทะเบียนรับสิทธิ์ช่วยเหลือตรงนี้ของประกันสังคมนะคะ ลงทะเบียนเพื่อที่ท่านจะได้มีประกันสังคมของตัวเองค่ะ ลองมาดูรายที่สองเลยค่ะ ที่จะได้รับกลุ่มที่สองนะคะ ที่จะได้รับเงินของในตรงนี้นะคะ ก็คือกลุ่มผู้พิการนะคะ ส่วนผู้พิการเนี่ยเขาจะได้รับเงินตรงนี้นะคะ ช่วยเหลือค่ะ ก็คือ จำนวน เบี้ยยังชีพผู้พิการตรงนี้นะคะ ได้ไป แปดร้อย บาทค่ะ เงินจะเข้าวันที่ สิบ กรกฎาคมเช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมเช็คนะคะ คนพิการ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ท่านสามารถไปลงทะเบียนได้นะคะ ถ้าเกิดมีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่มีความพิการค่ะ ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือตรงนี้ แปดร้อย บาท ถ้าเขาจะได้ช่วยเหลือตรงนี้นะคะสำหรับกลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ก็คือกลุ่มของเงินอุดหนุนเด็กตรงนี้นะคะ คือเขากำหนดจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ หก ปีถึงเด็กแรกเกิดถึง หก ปีนะคะ จำนวน หกร้อย บาทตรงนี้ท่านก็จะได้รับเงินในวันที่ สิบ กรกฎาคมเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือครอบครัวที่ยากจนนะคะ ตรงนี้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนที่ได้รับเงินช่วยเหลืออุดหนุนเด็กส่วนกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ที่มีเกณฑ์เข้าอยู่ตรงนี้ เก้าจุดหกหก ล้านคนค่ะ ผู้พิการอยู่ตรงนี้ สอง ล้านคนนะคะ สำหรับเงินที่เข้า สามพัน เนี่ย ก็คือทั้ง สาม กลุ่มเนี่ย เขาอยู่ในกลุ่มเปราะบางนะคะ เขาก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ก็คือ สามพัน บาทตรงนี้เลยค่ะ เขาจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา ซึ่งใครหลายๆคนยังสงสัย เอ๊ะ ถ้าท่านถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทำไมผู้สูงอายุยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ เพราะว่าเขาจะแยกออกไปนะคะ ว่าท่านอยู่ในกลุ่มเปราะบาง ไม่ได้อยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เขาก็แยกออกไป สามพัน บาท เพราะว่าในคลิปนี้ปุ้ยจะอธิบายละเอียดรายละเอียดให้หมดนะคะ ใครก็ตามอย่าลืมนะคะ ถ้าพ่อแม่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุตรงนี้นะคะ อย่าลืมไปลงทะเบียน เขาจะได้เงินช่วยเหลือตรงนี้ ได้รับเงินช่วยเหลือไม่มากก็น้อยนะคะ ตั้งแต่ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท แล้ววันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมก็อย่าลืมเช็คกันนะคะ เงิน สามพัน บาทจะเข้านะคะ ถ้าท่านไม่อยู่ในกลุ่มที่ได้รับเงินเอ่อ ของเราไม่ทิ้งกัน หรือว่าในกลุ่มเกษตรกรเยียวยาค่ะ เพราะว่าท่านต้องไม่อยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่รัฐบาลเคยแจกให้แล้วนะคะ ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาท เพราะว่ารัฐบาลอยากให้ได้เท่าเทียมกันหมด ถ้าท่านไม่ได้รับเงินตรงนั้น ท่านพลาดท่านลืมเนี่ยค่ะ ท่านก็จะได้รับเงิน สามพัน บาทในส่วนนี้ ซึ่งถามว่า สามพัน บาทนี้ต้องลงทะเบียนไหมนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ เพราะว่าเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีให้ท่านอัตโนมัติ เพราะว่าท่านมีรายชื่ออยู่กับเขาอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เงินอุดหนุนเด็ก เบี้ยผู้พิการหรือเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ คือท่านมีรายชื่อในของเขาอยู่แล้ว เขาจะโอนให้ท่านอัตโนมัติในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ ก็อย่าลืมวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ ศุกร์นี้ค่ะ เช็คเงินกันเลยนะคะ เด็กผู้สูงอายุนะคะ ผู้พิการซึ่งเงินเข้าแต่ละคนเข้าไม่เท่ากันตามอายุนะคะ ตรงนี้ก็อยากมาแจ้งเงื่อนไขข่าวคราวให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทราบค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆก่อนใครค่ะ แล้วถ้ามีข่าวดีๆใหม่ๆ เดี๋ยวยังไงปุ้ยจะมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนคนไทยทราบค่ะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ